สวัสดีครับพบกันอีกแล้วนะครับกับเพจ Pethmotor นะครับวันนี้เรา จะมานำเสนอนะครับชุดคิท มีโอฟีโน่นะครับนูโวนะครับลูกเดิมแท้ไซส์100นะครับ1ชุดนะครับจะมีนะครับลูกสูบแท้นะครับ ของใหม่นะครับ1ลูกนะครับ ต่อมาเป็นเสื้อสูบนะครับยิงทรายเรียบร้อยนะครับคว้านลูกเดิมเบอร์151มิลนะครับ พร้อมใช้งานนะครับ1ตัวนะครับ อันดับต่อมานะครับเป็นฝาสูบนะครับ ฝาสูบฝาตัวนี้เป็นฝานูโวนะครับใส่มีโอฟีโน่ได้เลยนะครับ ก็แค่ต่างกันที่หูยึดกรองเท่านั้นนะครับ ยิงทรายเรียบร้อยนะครับใบวาล์วแท้เบิกใหม่นะครับ ล้างหน้าวาล์วเรียบร้อยนะครับเช็คบ่าเช็คเกลียวทุกอย่างพร้อมใช้งานนะครับ1ฝานะครับ อันดับต่อมานะครับลูกค้าสั่งของในฝาด้วยนะครับก็จะมีพวกสปริงวาล์วนะครับเบิกใหม่นะครับ เล็บม้าล็อกวาล์วนะครับซีลวาล์วเนี่ยผมให้เป็นของเวฟนะครับ ได้ใส่ง่ายครับ ต่อมาเป็นกระเดื่องวาล์วนะครับ2ตัวนะครับแล้วก็มี แคมสร้างนะครับสำหรับลูกเดิมนะครับอันนี้ไม่ใช่แคมเดิมนะครับเป็นแคมสร้างนะครับไม่ใช่แคมเจียด้วยครับ อันนี้เป็นรีเทนเนอร์นะครับล้างเรียบร้อยนะครับของเดิมล้างนะครับ มีหัวเทียนให้1หัวนะครับแล้วก็แผ่นปิด ลูกปืนแคมตัวนอกนะครับ อันนี้ก็จะเป็นชุดแหวนลูกสูบนะครับ1กล่องนะครับแล้วก็มีสลักลูกสูบแล้วก็กิ๊บล็อกแยกมาครับ อันนี้เป็นแกนกระเดื่องอีกคู่หนึ่งนะครับ อันนี้ลูกค้าสั่ง เพิ่มเป็นชุดชามนะครับ ชุดชามเป็นชามแท้นะครับเบิกใหม่นะครับ ขุดเครื่อง CNC นะครับร่องจะเท่ากันหมดเลยนะครับ อันนี้เป็นองศาเดิมนะครับ ล้างคีบออกนะครับเรียบร้อยนะครับ ชามใบพัดลูกค้าไม่ได้ใส่แข้งนะครับสั่งกลึงเงานะครับ ครับ มีแถมเม็ดให้ด้วยนะครับ6เม็ดนะครับ เบอร์9นะครับ ชุดนี้นะครับถ้าเป็นเสื้อฝาครบชุดพร้อมชุดแคมชุดกระเดื่องของในฝาครบๆเนี่ยมัน 3,500 นะครับถ้าเอาชุดชามก็บวก 1,100 นะครับก็จะเป็น 4,600 บาทนะครับสนใจติดต่อเพจ Pethmotor นะครับหรือเบอร์โทรนะครับ 0877816131 นะครับ คลิปนี้ก็สวัสดีครับ